อันนี้ขึ้นมีดที่4นะครับ ปกติก็จะ มีด3มีด2ก็จะได้ ควักนะครับได้ควักออกมานะครับเต็มแล้ว แต่ตอนนี้ มีด4นี้ จะเต็มหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะการไหลเริ่มลดลง เบาลงแล้วนะครับ2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับบ่าวโรจน์ในช่วง 5:30 นะครับ ก็เข้ากรีดตั้งแต่ 2:00 เพิ่งจะเสร็จนะครับเหลืออีกแถว ไม่ถึงแถวนะครับ10 กว่าต้น ก็เลยถือโอกาสทำคลิป ด้วยแล้วกันนะครับ กับบรรยากาศลมนะครับลมวอยๆ ก็ถือได้ว่า ไม่แน่ใจว่าจะ ฝนจะทิ้งช่วงหรือเปล่านะครับเพราะว่า หลังจากที่ตกปล่อยๆมา4 วัน 5 วันนะครับ แต่ไม่ถึงกับแรงไม่ถึงกับน้ำท่วมนะครับ ปล่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็หายไปเลยครับ ก็ รอให้ความชุ่มฉ่ำกลับมาเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้มีเรื่องที่จะมาแบ่งปัน อยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเกิดกับพื้นที่ในบริเวณรอบๆของบ่าวโรจน์นี่แหละ นั่นก็คือเรื่องของการให้ผลผลิตลดลง การไหลของน้ำยางน้อยลงนะครับ หลายท่านก็ พูดคุยกันสอบถามกันนะครับ ก็สาเหตุมันมาจากอะไรในเมื่อก็ ช่วงต้นฤดูฝนก็ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรปกติไปนะครับ มันก็ไหลมาปกติมันก็ไหลดีมาปกติจู่ๆเมื่อ สัก เกือบเดือนแล้วแหละฮะครึ่งเดือน10 กว่าวัน20 วันมาแล้ว ผลผลิตลดลงเห็นได้ชัดนะครับ สาเหตุมาจากอะไรก็ ส่วนใหญ่แล้วบ่าวโรจน์จะ หาสาเหตุที่เกิดจากพื้นที่โดยรอบแล้วก็มารวมกับ พื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ อันนี้ส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี่แหละฮะลมนี่แหละฮะเพราะตลอดระยะเวลาที่หลังจากฝนหยุดตกไปเนี่ย อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนแล้วก็ ตกกลางคืนเนี่ยลมแรงมากนะครับครึ่งข้างครึ่งข้างตลอด ทำให้หน้ายางเนี่ยบริเวณหน้ายางน้ำยางที่ไหลเนี่ยมันแห้งเร็วนะครับ อันนี้จากการสังเกตของบ่าวโรจน์นะครับ ก็เห็นได้ว่า มันน่าจะเกี่ยวข้องในระดับหนึ่งเกี่ยวกับลมนะครับลมนะครับแล้วก็อากาศที่ร้อนตอนกลางคืนด้วยนะครับอากาศไม่ได้เย็นนะครับ 36-37 องศาเชียวตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสาเหตุหนึ่งนั่นก็คือ ความชุ่มชื้นหน้าดินนะครับ ถึงแม้ฝนจะตกไปเมื่อ4วัน5วันที่ปล่อยๆแต่ บ่าวโรจน์เคยเอาจอบมาขุดลงดินน่ะดินน้ำฝนที่ตกปล่อยๆน่ะมันไม่ได้ลง ลึกนะครับลงเต็มที่ไม่เกิน ไม่ถึง20 เซนด้วยซ้ำนะครับบ่าวโรจน์ก็งง ว่าโอ้ แทนที่จะตกให้หนักๆหน่อย ตกหนักๆไปเลยแล้วก็หยุดนะครับแต่นี่ตกทุกวันปล่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับได้ความชุ่มฉ่ำอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นความชื้นของดินนะครับมันน้อยนะครับ ก็ทำให้ผลผลิตที่ได้ก็น้อยตามด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเรื่องลมนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับ เรื่องลมเรื่องความชื้นนะครับสองประเด็นนี้ที่บ่าวโรจน์จับอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนนี้นะครับไม่ต้อง ไม่ใช่พูดผิดประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ ยังไหลดีปกติอยู่เลยนะครับไหลดีแบบ ได้ผลผลิตอย่าง ถูกใจนะแบบได้ตามที่แบบว่าเราคาดการไว้นะครับแต่ในช่วงต้นเดือนมาเนี้ยต้นเดือนนี้นะครับมาถึงปัจจุบันเนี้ยเนี่ย ยางไม่ค่อยออกแล้วมันแทบไม่ได้เป็นแค่สวนบ่าวโรจน์นะครับ ในพื้นที่โดยรอบของบ่าวโรจน์เนี่ยเป็นหมด แต่ไม่แน่ใจว่า พื้นที่ของจังหวัดอื่นๆจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็ ที่บ่าวโรจน์สังเกตในพื้นที่ของตัวเองก็คงจะเกี่ยวกับ อากาศสภาพอากาศ อากาศร้อนแล้วก็ ลมแล้วก็ความชื้นไม่มีนะครับความชื้นในดินเนี่ยไม่มีนะครับ อันนี้คือ ที่เท่าที่สังเกตเท่าที่ดู ในบริเวณโดยรอบของบ่าวโรจน์นะครับ แต่ไม่ทราบว่าที่อื่นจังหวัดอื่นจะมีลักษณะเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ก็อันนี้คือสาเหตุที่บ่าวโรจน์คิดว่านะครับน่าจะเกี่ยวข้องกับการไหลน้อยลง นะครับแล้วก็การให้ผลผลิตน้อยลงเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าต้นปี ต้นฤดูฝนเนี่ย ก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรปกติ แต่ของบ่าวโรจน์จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก แล้วก็ ฉีดด้วย น้ำหมัก EM นะครับ แต่ว่าของคนอื่นที่ใส่ปุ๋ยเคมี นะครับยี่ห้อดังๆยี่ห้ออะไรก็ไม่ช่างเขานะแต่ว่า ก็เขาใส่ปกติทุกปีก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็นี่คือถึงได้มองโดยภาพรวมว่า สาเหตุไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการให้อาหารทางดิน นะครับ น่าจะมาจากเรื่องของสภาพอากาศ เรื่องฝนฟ้าอากาศเรื่องความชื้นนะครับของดินคือความชุ่มฉ่ำในดินนะมันไม่มีแล้วก็ลมก็แรงด้วยอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ ก็ยังไงก็คิดว่า คงจะเป็นคำตอบแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ หาเป็นเหตุผลนะครับให้ ได้คิดว่ามันเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ได้ผลผลิต ได้น้อยลงในช่วง เดือนนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณ นะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับรับชมคลิปบ่าวโรจน์ด้วยดีมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ